เชื่อกันหรือเปล่าครับว่าอสุจิของท่านชายเนี่ยมันสามารถนำมาทาหน้า เอามาทำเป็นหมึกล่องหน หรือว่าเอามาทำเป็นอาวุธสงครามก็ได้ ที่2ใน3ของเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องจริงซึ่งคำเฉลยเนี่ยมีอยู่ในคลิปนี้แล้ว ดังนั้นเองถ้าใครอยากรู้ว่าอสุจิของท่านชายมันมีความลับอะไรแฝงอยู่บ้างนะครับ เราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้ครับที่ทำไม พอทำคลิปวันนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราต้องพูดอะไรจังไรจังไรทั้งคลิปเลยเนี่ย เอาเป็นว่าก็ให้คิดว่ามันเป็นคลิปเพื่อการศึกษาแบบบันเทิงบันเทิงก็แล้วกันนะครับกับหัวข้อของ 15 เรื่องที่น้อยคนรู้ของน้ำอสุจิที่แอร์จะขอเรียกแทนทั้งคลิปว่าน้ำแหนมก็แล้วกันนะครับพูดอสุจิแล้วมันกระดากปากไงก็ไม่รู้ ที่เราก็จะเริ่มไล่เรียงกันไปตั้งแต่เรื่องที่คนรู้กันเยอะสุดจนไปถึงน้อยสุดเลยนะครับกับอันดับ 15 ปริมาณน้ำแหนมในการหลั่งของท่านชายแต่ละครั้ง จะมีจำนวนอยู่ที่ประมาณ 1-2 ช้อนชากว่าๆเท่านั้น ซึ่งถ้าหากน้อยกว่านั้นแล้วก็อาจจะหมายถึงปัญหาสุขภาพนะครับ แนะนำให้ไปหาหมอฮะ แต่ถ้าหากใครเคยไปเห็นจากที่ไหนมาว่ามันแบบพุ่งสู้ซากมาเป็นท่อน้ำทะลักเลย แล้วก็ขอให้รู้ไว้นะครับว่ามันคือ Special Effect ครับ ไม่มีชายคนไหนที่ทำได้ อันดับ 14 แต่ถึงแม้ว่าปริมาณที่ออกมานั้นมันจะดูไม่เยอะนะฮะ ก็ว่ากันว่ามันมากเพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้บ่าวคนหนึ่งเนี่ยสามารถสืบพงพันธุ์ได้ครับ เพราะว่าเหล่านักว่ายน้ำตัวน้อยๆที่มันจะมากับน้ำแหนมในแต่ละครั้งนะครับ มันจะมีจำนวนมากถึง 200 ถึง 500 ล้านตัวเลยที่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็แล้วแต่ว่าสุขภาพของผู้บ่าวแต่ละคนเนี่ยจะดีเท่าใดนะครับ คือดีกันหน่อยก็มีเยอะไงแต่ก็ว่ากันว่ามันไม่ใช่นักว่ายน้ำทุกตัวที่จะมีอยู่ในนั้นได้แข็งแรงเหมือนกันหมดนะครับ คือที่ว่ากันว่าจะว่ายน้ำแข็งแกร่งได้เนี่ย ก็น่าจะมีสักประมาณ 30% เท่านั้นเองครับ ที่ก็ต้องไปว่ายน้ำแข่งกันจนกระทั่งได้เกิดมาเป็นผู้ชนะนะครับ ดังนั้นเองเราหลายๆคนที่ได้เกิดมาเนี่ยก็ควรภูมิใจด้วยนะครับว่าเราเนี่ยเคยเป็นแชมเปี้ยนนักว่ายน้ำมาครับ เพราะคิดดูสิพอเกิดมาปุ๊บเราก็ต้องว่ายน้ำแข่งกันกว่าอีกหลายร้อยล้านตัวเนี่ย ดังนั้นปรบมือให้ตัวเองหน่อยฮะ อันดับที่ 13 น้ำแหนมจะกลายสภาพจากเจลเป็นของเหลว คือเคยสงสัยไหมครับว่า หลังจากการหลั่งของน้ำแหนมท่านชายมาแต่ละครั้งเนี่ยทำไมน้ำแหนมมันจะต้องมีค่อยๆเปลี่ยนสภาพจากความเป็นเจลแล้วก็เหลวๆไปตามกาลเวลา ซึ่งส่วนใหญ่นะครับมันก็จะอยู่ที่ระยะเวลา 20-60 นาที ที่เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติมากนะครับ ไม่ใช่ความผิดปกติอะไรหรอก เพราะมันมีสาเหตุมาจากว่าไอ้โปรตีนที่เป็นส่วนประกอบบางส่วนอยู่ในตัวน้ำนั่นน่ะ พอเวลามันผ่านไปมันก็ได้เปลี่ยนแปลงรูปร่างของเคมีครับทำให้เหลวเป้วไป แต่ถ้าหากว่าใครคนไหนซึ่งมีน้ำแหนมเป็นของเหลวได้ในระยะเวลาเพียง 2-3 นาทีนะครับ ก็แนะนำให้พบแพทย์ด่วนฮะ เพราะนั่นอาจจะบอกถึงปัญหาสุขภาพอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ เนื่องด้วยว่าไอการเปลี่ยนแปลงจากเจลเป็นของเหลวในบางครั้งเนี่ย มันก็จะสื่อถึงไอ้เจ้านักว่ายน้ำของเรานะครับที่ได้ตายไปเร็วเกินครับคือเจอกับสภาพแวดล้อมภายนอกนิดเดียวเนี่ยก็ตายแอ่งแม้งกันไปเป็นเกลื่อนแล้วซึ่งทีนี้ถามว่าเอาแล้วถ้างั้นปกตินักว่ายน้ำตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีอายุอยู่ยาวนานสักเท่าไหร่ล่ะก็ต้องตอบว่าข้อ 12 ฮะอายุของนักว่ายน้ำแต่ละตัวถ้าหากมันได้ถูกทิ้งเรี่ยราดออกมาข้างนอกนะก็ว่ากันว่ามันจะอยู่ได้ไม่เกินสัก 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นแหละครับเพราะว่ากันว่าไอสภาพอากาศของโลกแวดล้อมภายนอกนะครับมันจะเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งกับการอยู่ของมันไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิความชื้นหรือว่านานาใดๆก็ตาม แต่ถ้าหากว่ามันได้เข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมอย่างเช่นในร่างกายแล้วเราก็เจ้านักว่ายน้ำเหล่านั้นนะครับบางทีก็อาจจะมีอายุยืนยาวนานไปได้ถึง5วันเลยทีเดียวอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเป็นมิตรของเวอร์กูบ้าแต่ละอันที่มันได้เข้าไปอยู่นะครับแต่ถ้าว่าความจริงเกี่ยวกับน้ำแหนมที่น้อยคนจะรู้ข้อที่11ก็คือถึงแม้ว่านักว่ายน้ำมันจะได้ตายไปแล้วนะครับก็ว่ากันว่าซากของนักว่ายน้ำเนี่ยมันก็ยังสามารถทำให้เกิดเป็นเด็กได้นะที่เรื่องนี้เองมันก็เลยทำให้แอดนึกถึงคดีอันหนึ่งเลยที่มันจะมีผู้หญิงอ่ะซึ่งนางอยากจะไปจับผู้บ่าวหล่อๆคนหนึ่งมาเป็นผู้ได้แต่ว่าผู้บ่าวไม่สนนางนางก็เลยไปแอบดักตามผู้บ่าวนะตลอดเลยนะครับไปดูว่าผู้บ่าวจะทำอะไรบ้างจนกระทั่งถึงตอนที่ผู้บ่าวแกเหลาแหนมนั่นแหละนางก็ไปดักเอาไอ้น้ำแหนมของผู้บ่าวรูปหล่อคนนั้นแล้วครับมา <laughs> เข้าไปในเวอร์กูบ้าที่ทำไมเธอถึงทำแบบนั้นหรือว่าเรื่องราวหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้แอดก็ไม่แน่ใจในรายละเอียดมากนะครับเพราะมันเหมือนเป็นคดีเก่าแล้วไว้เดี๋ยวเอาเจอแน่ๆชัดๆแล้วจะมาเล่าให้ฟังใน #คดีไดอารี่นะครับดังนั้นเองถ้าใครอยากฟังก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับผมหรือว่าอย่าลืมไปซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์ FNDiary ด้วยนะครับคือไม่พูดไม่ได้ใช่ไหมในไอ้คำนี้หลายๆคนบอกไม่พูดแล้วไม่ใช่ช่องนี้เอาเป็นว่ามาต่อกันกับข้อต่อมาครับสิ่งที่น้อยคนจะรู้เกี่ยวกับน้ำแหนมของท่านชายข้อที่10น้ำแหนมนั้นช่วยลดริ้วรอยแห่งวัยได้ ในช่วงสักประมาณปี 2015 นะครับมันก็ได้มีข่าวอันนึงโด่งดังออกมาจากดาราสาวชาวฝรั่งเลยที่เธอก็ได้มากล่าวถึงเคล็ดลับความงามแล้วก็หน้าตาอันอ่อนเยาว์ของเธอนะครับว่าเธอเนี่ยได้มีเครื่องสำอางชนิดหนึ่งที่ราคาถูกมากเลยไม่ต้องไปซื้อที่ไหนขอแค่คุณมีผัวหรือมีแฟนก็พอแล้วคุณเนี่ยก็ไปบีบๆนวดๆผัวหรือแฟนคุณนะให้มันได้ลองอิขึ้นมาหน่อยแค่นั้นแหละหลังจากนั้นก็จะได้มีเครื่องสำอางบริสุทธิ์จากท่านชายมาได้ชโลมหน้ากันฟรีๆแล้วซึ่งเธอก็บอกว่านอกจากที่มันจะราคาถูกแล้วเนี่ยน้ำแหนมมันก็ยังมีคุณสมบัติในการชำระล้างออกได้ง่ายด้วยนอกจากนั้นเวลามันเอามาพอกหน้านะก็จะได้รับรู้ถึงความเย็นฉ่ำผ่อนคลายบรรเทาผิวอันแห้งกร้านซึ่งเธอเนี่ยได้เอามันมาลูบหน้าอย่างแผ่วเบาทุกครั้งวันละ 5-20 นาทีหลังจากนั้นก็ใช้น้ำเปล่าออกซึ่งสาวๆคนไหนอยากจะหยิบไปใช้เนี่ยก็เอาไปทำตามกันได้นะเธอไม่หวงสูตรซึ่ง เรื่องที่ว่าน้ำแหนมเนี่ยมันมีคุณสมบัติสารพันในการบำรุงผิวได้นะครับ มันก็เป็นจริงนะครับ เพราะว่ามันมีการถูกค้นพบมาแล้วตั้งแต่หลายร้อยปีที่แล้วด้วยแหละ ว่าในน้ำแหนมของท่านชายเนี่ยมันจะมีตัวสารที่มีชื่อว่าสเปอร์มีนอยู่ ซึ่งก็เป็นรากศัพท์มาจากคำว่าสเปิร์มนั่นแหละครับ แต่ถ้าหากใครคิดว่าจะไปจับคุณแฟนหรือสามีของตัวเองมาขึงตึงแล้วก็ไปรีดน้ำของเขาออกมานะครับก็อย่าเพิ่งใจร้อนไปนะครับ เพราะว่าไอ้สเปอร์มีนที่ว่านี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะเอามาใช้ได้เลยนะ แต่ถ้าว่ามันจำเป็นจะต้องผ่านกรรมวิธีการสกัดทางวิทยาศาสตร์อะไรก่อน มันถึงจะมีผลในการช่วยลดริ้วรอยแล้วก็ชะลอวัยต่างๆได้นะครับ คือถ้ารีดมาแล้วปุ๊บปั๊บโป๊ะลงบนหน้าเลยเนี่ยบอกเลยนะครับ ไม่ได้ผลอะไรฮะ ซึ่งไอการที่นางๆเขาได้ออกมาเคลมว่าเวลาที่ทาหน้าเนี่ยมันจะรู้สึกนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็เย็นได้นะครับ มันก็เป็นผลจากไอ้พวกของเหลวต่างๆที่อยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำนั่นแหละครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับการเอาน้ำมาทาหน้า มันก็เย็นๆแล้วก็รู้สึกชุ่มชื่นเหมือนกันใช่ไหม ดังนั้นเองคุณผู้หญิงคนไหนที่จะโดนท่านชายหลอกว่าให้ เอาเป็นว่ารู้แล้วกันว่าโดนหลอกว่าอะไรนะครับ เพื่อจะอ้างว่าไอ้น้ำแหนมนี่เนี่ยมันมีผลต่อความอ่อนวัยต่อใบหน้า แล้วก็ให้บอกมันไปเลยนะครับว่าอย่ามาฉันไม่เสียรู้ให้กับตัณหาของแกหรอกอ้อแล้วเมื่อพูดถึงเรื่องราวใบหน้าเนี่ยก็เชื่อได้ว่ามันจะมีอีกหนึ่งสิ่งที่อยู่ในหัวของหลายๆคนในตอนนี้เลยก็คือ มันกินได้ไหมครับ หรือว่าถ้ากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถทำให้ตั้งท้องได้หรือเปล่ายอมรับมามีใครคิดบ้าง เอาเป็นว่าเราก็มีคำตอบให้นะครับ ก็คือข้อ 9 ครับ น้ำแหนมเนี่ยสามารถกินได้แต่ไม่แนะนำให้กิน เพราะถึงแม้ว่าในน้ำแหนมของท่านชายนะครับ มันจะประกอบไปด้วยสารอาหารต่างๆ มากมายที่เป็นประโยชน์เลยไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมไซเตรตฟรุกโทสกลูโคสกรดแลคติกแมกนีเซียมโพแทสเซียมโปรตีนและวิตามินอื่นๆเนี่ยมากมายหายใจแป๊บ แต่ถ้าว่าไอ้สิ่งต่างๆที่มันได้ถูกผลิตให้ปะปนมาในน้ำแหนมนะมันก็เป็นเพื่อเอาไว้หล่อเลี้ยงเรานักว่ายน้ำครับ ดังนั้นเองเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปแย่งมันมากิน และอีกที่สำคัญอีกอย่างก็คือบางทีนะครับน้ำแหนมเหล่านี้เนี่ย อาจจะเป็นสิ่งซึ่งนำเชื้อโรคต่างๆ มาสู่ร่างกายได้แบบไม่รู้ตัวด้วย ไม่ว่าจะเป็นโรคจาโบ้ฮวง หรือว่าโรคทางเพศอะไรอีกอื่นๆนะฮะ ดังนั้นเองก็แนะนำว่าอย่าหาทำ แต่ถ้าหากบางคนคิดว่าฉันไม่กลัวหรอกเรื่องเชื้อโรคอะไรเนี่ยมันเป็นรสนิยมส่วนตัวของฉัน แต่ถ้าว่าสิ่งที่ฉันกลัวมากกว่าก็คือการกลืนลงไปเนี่ยมันจะทำให้ฉันท้องได้หรือเปล่านั่นก็ทำให้เรามาสู่ความจริงข้อที่ 8 ฮะการกลืนนักว่ายน้ำลงไปมันไม่สามารถทำให้ผู้หญิงคนไหนท้องได้นะครับ เพราะว่าไอการที่จะท้องป่องแต่ละทีเนี่ยมันจะเกิดจากการที่นักว่ายน้ำนะครับ ต้องว่ายไปหาจนเจอกับตัวรังไข่ใช่ไหมแต่ถ้าว่าระบบท่ออาหารจนไปถึงดากกับระบบสืบพันธุ์เนี่ยมันไม่ได้มีท่อที่เชื่อมต่อกันไงดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่นักว่ายน้ำเนี่ยมันจะสามารถว่ายทะลุไปจนเจอรังไข่ครับและทีนี้เพื่อนๆก็คงสงสัยใช่ไหมว่า แล้วไอ้ท่านนักว่ายน้ำมันจะว่ายไปหารังไข่เนี่ยมันรู้ได้ยังไงครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีแผนที่แล้วก็ไม่เคยรับรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องร่างกายมาก่อนเลยใช่ไหมครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าความจริงข้อที่ 7 ครับ ไข่ของผู้หญิงเนี่ยจะปล่อยสารเคมีออกมาเพื่อช่วยดึงดูดเหล่านักว่ายน้ำให้มายังห้องของรังไข่ถูกนะครับที่ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือเพื่อนๆลองนึกถึงตอนที่เราหิวๆแล้วเดินเข้าไปในห้างอะแล้วก็ไปได้กลิ่นพวกขนมปังหอมฉุยหรือว่าร้านผัดอาหารตามสั่งอะไรที่เราชอบกินนะครับแล้วเราก็เดินตามกลิ่นนั้นไปแบบไม่ต้องดูแผนที่อะไรเลยอารมณ์มันจะประมาณนั้นแหละครับความจริงเกี่ยวกับน้ำแหนมที่น้อยคนรู้ข้อที่ 6 การว่ายน้ำของนักว่ายน้ำแต่ละตัวนะครับมันไม่ได้ว่ายตรงๆอย่างที่หลายๆคนคิด คือด้วยความที่หน้าตาของเจ้านักว่ายน้ำเนี่ยมันก็เหมือนกับลูกอ๊อดตัวเล็กๆหรือว่างูใช่ไหมที่เวลาเราจะเห็นมันเลื้อยในน้ำเนี่ยมันก็จะเลื้อยแบบเส้นตรงดึกๆๆๆๆเลยก็เลยคิดว่าเวลามันว่ายน้ำในร่างกายมันก็ต้องว่ายแบบนั้นแน่แต่ถ้าว่าผิดนะครับเพราะว่าไอการว่ายน้ำของนักว่ายน้ำแต่ละตัวเนี่ยมันจะว่ายในลักษณะของการควงสว่านครับคือจะเอาหัวหมุนติ้วหมุนขึ้นหมุนลงหมุนติ้วหมุนขึ้นหมุนลงเลยที่อันนี้ถ้าหากอธิบายไม่เข้าใจเนี่ยแอดมีวิดีโอตัวเล็กๆให้ดูอ่ะเอาไปดูแล้วกันมันจะเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยนะฮะ และข้อที่ 5 การหลั่งบ่อยๆนั้นช่วยทำให้คุณภาพของนักว่ายน้ำเราได้ดีขึ้นเรื่องนี้เองนะครับก็เป็นเรื่องความเชื่อแนวแบบ pseudoscience หรือว่าวิทยาศาสตร์เทียมที่ประมาณบอกว่าเอาน้ำแหนมสดไปทาหน้าผู้หญิงแล้วจะให้เธอได้หน้าชุ่มชื่นนั่นแหละซึ่งเรื่องนี้นะครับมันได้เกิดขึ้นมาจากผลการศึกษาบางอันครับที่เขาได้พยายามเปรียบเทียบกับผู้ชายที่เหลาแหนมบ่อยกับผู้ชายที่เหลาแหนมน้อยว่าแบบไหนเนี่ยจะทำให้ติดลูกได้ดีกว่านะครับซึ่งผลจากการทดลองก็คือแบบที่เหลาแหนมเยอะจะสามารถทำให้มีโอกาสการตั้งครรภ์ได้ง่ายกว่านะครับดังนั้นเองผู้คนก็เลยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเรามาขยันเหลาแหนมกันเถอะแต่ทว่ามันก็มีผลการทดลองอีกหลายๆอันออกมาเหมือนกันที่บอกว่ามันก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันเลยนะระหว่างผู้ชายที่เปิดท่อบ่อยกับผู้ชายที่3สัปดาห์ทีค่อยมาเปิดท่อเนี่ยมันก็มีอัตราในการกำเนิดพงพันธุ์ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับดังนั้นอันนี้เองถ้าใครจะขยันอะไรก็แล้วแต่แต่ละคนไปแล้วกันนะครับแต่ถ้าว่าปัจจัยในการที่จะทำให้นักว่ายน้ำของผู้ชายเนี่ยได้แข็งแรงก็ว่ากันว่ามันเกิดจากการใช้ชีวิตของเรามากกว่าครับที่มาพูดไปเนี่ยก็เหมือนกับเทศนาเลยนะเพราะมันก็จะเป็นเรื่องน่าเบื่อน่าเบื่ออย่างเช่นแบบกินอาหารที่ดีออกกำลังกายบ่อยๆไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อย่าเครียดนะครับซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้ถึงแม้ว่ามันจะน่าเบื่อเนี่ยแต่มันก็ได้รับการพิสูจน์แล้วนะครับว่ามันได้ทำให้คุณภาพของท่านนักว่ายน้ำเนี่ยมันแข็งแรงมากกว่าเดิมด้วยครับแต่ว่ามันไม่เซ็กซี่ไงคนเขาก็เลยไม่ค่อยพูดถึงกันและความจริงเกี่ยวกับน้ำแหนมที่น้อยคนรู้ข้อที่ 4 ชายที่ทำหมันแล้วก็ยังจะสามารถหลั่งน้ำได้คือพอเวลาเราพูดถึงการทำหมันเนี่ยภาพของหัวหลายๆคนนะครับก็คงจะนึกแบบชุบชุบตัดมันออกไปเลยใช่ไหมครับแล้วก็แบบทำอะไรไม่ได้อีกเลยแต่ถ้าว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับเพราะว่าเวลาการทำหมันชายในปัจจุบันนี้เนี่ยเขาจะใช้วิธีการตัดท่ออัณฑะที่มันได้ใช้ส่งนักว่ายน้ำออกมานะครับแต่ประเด็นก็คือไอ้น้ำแหนมของท่านชายเนี่ยมันไม่ได้ผลิตมาจากอัณฑะส่วนเดียวไงมันจะมีทั้งต่อมลูกหมากกับว่าต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอยู่ด้วยที่2ตัวนี้แหละครับจะเป็นตัวที่ใช้สร้างของเหลวอยู่ก็เลยกลายเป็นว่า มีแต่ของเหลวแต่ไม่มีนักว่ายน้ำว่างั้นเถอะ แต่อันนี้ถ้าหากว่าใครไปโดนทำหมันมาแบบพวกขันทีที่แบบตัดโชตัดชัวแล้วเด็ดไปทั้งยวงเลยนะครับ อันนั้นคือไม่มีชัวร์ฮะอันดับ 3 ผู้ชายเป็นโรงงานที่ผลิตไม่มีวันหยุด ชายและหญิงนะครับก็เป็นเพศที่เกิดมาแตกต่างกันนะครับ เพราะในขณะที่ผู้สาวนี่เนี่ยจะมีช่วงเวลาของเรียกว่าอะไรการพักร้อนและกันหลังจากที่เธอได้ตกไข่ไปนะครับ คือผลิตเสร็จก็ทิ้งช่วงยาวๆเลย แต่ถ้าว่าโรงงานของผู้ชายนะครับก็จะเปรียบเทียบเหมือนกับโรงงานที่ไม่มีวันหยุดผลิตนะครับ คืออย่างมากก็แค่หยุดสั้นๆ พักกลางวันเท่านั้นเอง หลังจากนั้นก็สามารถผลิตออกมาได้ต่อครับ if you know what I mean นะ และอันดับ 2 แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครสงสัยบ้างหรือเปล่านะครับ ว่าโอเคแหละโรงงานของท่านชายเนี่ยมันสามารถผลิตออกมาได้ตลอด แต่ถ้าเกิดท่านชายคนไหนไม่คิดว่าจะเปิดท่อให้มันปล่อยของที่ผลิตออกมาจากโรงงานล่ะ นักว่ายน้ำที่ถูกผลิตมาเนี่ย มันจะไปไหนครับ คือมันจะมีเยอะเต็มบวมตุ้มตัวนั้นหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าเหล่านักว่ายน้ำเหล่านั้นนะครับ ก็จะถูกดูดซึมกลับไปในตัวเราครับโอ้ยฟังแล้วสยองเลย เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับ ที่นักว่ายน้ำมันจะอยู่ในร่างกายของคนเนี่ย ก็จะมีอายุได้ประมาณ 5 วันถ้ามันอยู่ในเวอร์กูบ้าใช่ไหมแต่ถ้าว่ามันได้อยู่ในตัวผู้ชายนะบางทีนักว่ายน้ำก็จะสามารถอยู่ได้ยาวนานถึง 2 เดือนกว่าเลยนะครับ ถ้ามันไม่ได้รับการเปิดท่อออกไป ก่อนที่เมื่ออายุมันหมดลงมันก็จะตายแล้วก็ถูกขับออกมากับสิ่งที่เราเรียกว่าฝันแฉะฝันชื้นนั่นแหละ แต่ถ้าหากใครไม่มีฝันแฉะฝันชื้นนะครับ ก็ว่ากันว่าเจ้านักว่ายน้ำเหล่านั้นเนี่ยก็จะแตกตัวในร่างกายนี่แหละ แล้วก็สลายเป็นอนูเล็กๆ หลังจากนั้นก็ถูกดูดซึมกลับไปในร่างกายครับ ที่ถึงแม้ว่าฟังแล้วมันจะดูสยองนิดๆนะครับ แต่ทว่านั่นแหละครับมันก็คือกฎของธรรมชาติครับ และเรื่องราวที่น้อยคนรู้เกี่ยวกับน้ำแหนมอันดับหนึ่งนะครับก็คือน้ำแหนมเนี่ยมันเคยถูกนำมาพัฒนากลายเป็นเครื่องมือลับสุดยอดในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วยนะฮะ ก็คือเวลาที่เกิดสงครามเนี่ยความลับและข้อมูลต่างๆ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งใช่ไหมที่ถ้าหากปล่อยให้ศัตรูรู้แค่นิดเดียวเนี่ยเกมมันก็อาจจะพลิกได้เลยนะครับ ยิ่งกับช่วงสงครามสมัยก่อนที่โลกเรายังไม่ได้เป็นดิจิตอลออนไลน์ด้วยแล้วเนี่ยไอการส่งข้อความลับต่างๆ มันก็จะเป็นไปได้ยากมากนะครับ ดังนั้นเองผู้คนเนี่ยก็เลยมักจะมีวิธีแปลกๆ ในการคิดที่จะซ่อนข้อความอยู่เรื่อยเลย ตั้งแต่การเขียนข้อความไว้หลังสแตมป์จดหมายบ้างละยัดข้อความลงไปในแคปซูลเล็ก ๆ บ้าง แต่ก็คงจะไม่มีวิธีไหนเลยนะครับ ที่ฮิตเท่ากับการที่จะใช้หมึกล่องหน ที่เอาจริงๆเรื่องการใช้หมึกล่องหนในการเขียนจดหมายเนี่ยมันก็ได้ถูกคิดค้นมาตั้งแต่สมัยกรีกสมัยโรมันแล้วนะครับ เพียงแค่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเขายังไม่ได้ใช้น้ำแหนมในการเขียนเท่านั้นเอง แต่ถ้าว่าจะใช้เป็นพวกน้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูนะครับที่จะจุ่มลงไปเขียนในกระดาษ หลังจากนั้นก็ทิ้งให้มันแห้งฮะและไอ้รอยที่มันได้เขียนไปเนี่ยก็จะแบบมองไม่เห็นเลย หลังจากนั้นผู้คนเนี่ยเขาก็จะส่งจดหมายกันไปให้อีกฝ่ายเนี่ยได้แกะข้อความกันต่อ โดยการใช้ไอโอดีนนะครับ ไปทำให้กระดาษเหล่านั้นเนี่ยมันเผยข้อความขึ้นมาครับที่อันนี้ถ้าใครอยากลองเนี่ยก็ไปทำเองได้นะคือไปเอาน้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูนะครับบีบใส่มาไว้สักถ้วยหนึ่งครับหลังจากนั้นก็หาอะไรแหลมๆก็ได้มาจุ่มมันแล้วก็เขียนบนกระดาษทิ้งไว้ให้มันแห้งนะครับที่ทีนี้พออยากให้ข้อความมันโผล่ใช่ไหมก็ไปหาไอโอดีนหรือว่าไอยาเบตาดีนบ้านเราที่มีทาแผลนั่นแหละไปหยอดลงน้ำนะครับละลายเสร็จแล้วก็เอาไอกระดาษที่เราเขียนข้อความแห้งๆไปเนี่ยไปจุ่มลงในน้ำแล้วก็ดึงขึ้นมาครับเราก็จะเห็นกับข้อความที่ซ่อนอยู่ซึ่งด้วยความที่วิธีมันทำง่ายซะแบบนี้นี่เองนะครับในเวลาต่อมาไอ้ความลับนี่มันก็ไม่เป็นความลับต่อไปครับเพราะผู้คนก็ต่างแบบแกะจดหมายลับกันเพียบใช่ไหมดังนั้นเองในเวลาสงครามโลกเนี่ยเขาก็เลยมีคนอยากจะคิดสารเคมีใหม่ขึ้นมาเพื่อแก้เกมอันนี้ครับและในเวลานั้นเองก็ได้มีผู้อำนวยการสืบราชการลับของอังกฤษท่านหนึ่งนะครับเขาได้พบว่า น้ำอสุจิที่ออกมาจากท่านชายเนี่ยมันสามารถมากลายเป็นหมึกล่องหนได้ครับโดยการให้ท่านชายแต่ละคนลั่นไกออกมานะครับหลังจากนั้นก็เอาปากกาขนนกนะมาจุ่มน้ำแหนมมันแล้วก็ไปเขียนบนจดหมายซึ่งเขาว่ากันว่าไอ้น้ำแหนมเนี่ยนะครับมันจะไม่มีปฏิกิริยาต่อไอโอดีนด้วยนะที่พอเอาไปชุบปุ๊บมันก็ไม่โผล่ทำให้ในเวลาต่อมานะครับทางกองพลทหารเนี่ยก็ได้ไปรวบรวมน้ำแหนมจากนายทหารหลายๆคนเอามาใส่เป็นขวดกระปุกเตรียมไปสำหรับเขียนจดหมายลับเลยนะครับซึ่งแบบไม่อยากจะคิดภาพตอนคอลเล็กน้ำแหนมมาแล้วไอ้ห้องที่มันเอาไว้เก็บขวดโหลน้ำหมึกนี่ก็คงจะสยิมกุ๋ยหน้าดูนะแต่ที่สยิมกุ๋ยกว่านั้นไอ้คิดว่ามันคือไอ้คนที่ได้รับจดหมายนี้มาแล้วรู้ว่าสิ่งที่เขียนมาบนกระดาษนี้เนี่ยมันคือสิ่งสกปรกทั้งหมดนะครับหน้ามันจะเหยเกยังไง เพราะรู้หรือเปล่าครับว่าไอ้คำว่าอสุจิเนี่ยมันมาจากภาษาบาลีที่แปลว่าไม่บริสุทธิ์นะครับก็คือคำว่าสุจิหรือสุจีเนี่ยมันก็คือบริสุทธิ์พอเราเติมคำว่าอะไปข้างหน้ามันก็คือ no บริสุทธิ์ใช่ไหมฮะแต่ที่แอดสงสัยไปมากกว่านั้นก็คือไอ้ผู้อำนวยการสืบราชการลับคนแรกที่เขาได้คิดค้นวิธีนี้ขึ้นมาเนี่ย แกไปรู้มาได้ยังไงว่าไอ้สิ่งนี้มันเป็นน้ำหมึกล่องหนหรือว่าแกไปเล่นอะไรแล้วมันเผลอหกในห้องแกแล้วแกพบว่ามันล่องหนได้โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวคลิปนี้จะกลายเป็นเรื่องจังไรเกินไปเอาเป็นว่าในเวลาต่อมาหลังจากที่ใช้น้ำแหนมนี้เขียนเป็นหมึกล่องหนได้สักพักนะครับมันก็ได้ถูกล้มเลิกไปครับเนื่องจากเขามีการพบว่าไอ้น้ำแหนมเนี่ยก็จริงอยู่ละที่ว่ามันจะไม่ได้ทำปฏิกิริยาต่อไอโอดีนแต่จะสามารถอ่านความลับได้โดยการเอาไปผ่านหลอดไฟ UV นะครับถ้าว่าไอ้กลิ่นของน้ำแหนมเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นคาวที่แบบเฉพาะตัวที่พอเปิดมาไม่ต้องเอาไปผ่านหลอด UV ฮะมันก็มีกลิ่นที่ทำให้ศัตรูได้รู้แล้วว่าไอ้จดหมายนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรที่สกปรกสกปรกป้ายมาอยู่แน่นอนเลยนั่นแหละครับโปรเจกต์น้ำหมึกล่องหนอันนี้ก็เลยได้ถูกล้มเลิกไปในเวลาต่อมานั่นเองซึ่งถ้าหากใครมีเรื่องราวอะไรเด็ดๆอยากให้แอดมาเล่าให้ฟังกันม่วนๆแบบนี้นะครับก็สามารถบอกกันมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างพร้อมกับอย่าลืมติด #FNDiary เล่าเรื่องด้วยนะครับแอดจะได้หาเจอเด้อส่วนสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย